สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของชาวธาตุไฟจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมานะ มี The Sun นะคะ Lighthouse ค่ะ Fierce ต้องบอกว่าเป็นพลังงานของอะไรที่คุณกำลังจะเปิดโลกนะคะ เหมือนว่ามันเหมือนเป็นการใส่พลังงานบวกนะคะ หรือวางเรื่องราวต่างๆ ด้วยตัวคุณเอง Paint the sun back into your sky นะคะ ถ้าเวลาที่คุณอยากจะเติมพลังงานดีๆ หรืออยากจะมีโปรเจกต์ มีเป้าหมายอะไรที่ทำให้ชีวิตคุณเจิดจรัสไปข้างหน้ามากยิ่งขึ้น มนบอกเลยว่าช่วงนี้คุณสามารถทำได้ คุณสามารถเขียนเรื่องราวเหล่านั้นได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็อยู่ในเวของการเจิดจรัส มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ ลักษณะตรงนี้มันเหมือนเขาบอกว่าคุณอย่าสงสัยว่าตัวคุณดีพอไหม หรือว่ามีคุณค่าเพียงพอไหม Don't doubt your worth นะคะ คือเรารู้สึกว่าหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างเหมือนว่าบางทีเหมือนแบบอยากให้คุณเชื่อมั่น I am always enough นะคะ ดีพอ ดีพอค่ะ คุณพอนะ กับเป้าหมายกับอะไรต่างๆหมายว่าคุณพัฒนาตัวเอง คุณไปอยู่ในจุดนั้นได้ อะไรที่คุณตั้งเอาไว้ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นความฝัน เป็นเป้าหมายที่คุณวางไว้นะคะ ตัวคุณดีมากเพียงพอ คือมนว่าถ้าตราบใดที่เรายังไม่ได้หยุดจะพัฒนาตัวตนหรือพัฒนาตัวเองนะคะ อยู่เสมอเนาะ แล้วก็พลังงานในตอนนี้มันเป็นเรื่องของการ celebrate yourself นะคะ เรื่องน่ายินดีสิ่งต่างๆ การเป็นตัวของตัวเอง การที่รู้สึกว่ายินดีกับการที่เราเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีขึ้น หรือว่าการ celebrate กับเรื่องราวต่างๆ ที่เราสามารถทำได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ slow down ลงนิดนึง อย่าคิดฟุ้งคิดมากจนเกินไปนะ ให้แบบอยู่ในพลังงานที่มัน work ที่มัน happy ต่อใจนะคะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ มาดูกันพลังงานที่จะขึ้นมานะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ วันขอใช้เป็นสำรับ The Guardian นะคะไพ่ขึ้นพลังงาน Two of Water นะคะสองถ้วยขึ้นมาจ้ะ มีอะไรคะ The Sun The Sun มาแล้ว Queen of Air นะคะ ราชินีถือดาบจ้า Renewal นะคะ การ Rebirth พลังงาน Self Evaluation นะคะ The Empress เป้าหมายพลังงานของการเติมเต็มนะคะ การ take action อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ พลังงานความสุขนะคะ พลังงานความ create ทิศทางแนวทางของ การเติมเต็มความสุขสมบูรณ์ในชีวิตการไปต่อกับ way ต่างๆ กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ การ take action ว่าคุณมีเป้าหมายนะคะ ที่คุณอยากจะมี partner มีคนรักในรูปแบบไหนยังไงนะคะ เราอยากจะหาคนที่เข้ามาแล้วตอบโจทย์พลังงานความสุขความสมหวัง ผมคิดว่ามีเกณฑ์ที่ช่วงนี้คุณเองก็อาจจะได้เจอคนที่ใกล้เคียง คนรักในอุดมคตินะคะ มันมีทิศทางของการเห็นคุณค่าในตัวเอง มีการสะท้อนตัวตน สะท้อนอะไรบางอย่างขึ้นมา มีการ rebirth เกิดใหม่กับเรื่องบางเรื่อง หรือว่าบางคนอาจจะมีสถานการณ์ที่ได้ไปข้องเกี่ยว เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพลังงานคนเดิมคนเก่าๆ มีการ rebirth เรื่องบางเรื่อง หรือว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ปัญหาที่เรารู้สึกว่า เราได้กำเนิดเกิดใหม่กับอะไรบางเรื่องกับบางทิศทางสถานการณ์บางอย่างนะคะ อาจจะเรามาดูกันมนว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างตัดสินใจอะไรที่มีความเด็ดขาดชัดเจนนำประสบการณ์หรือสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตของคุณนะคะ มาใช้ในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหานำประสบการณ์ก่อนหน้านี้ของเรามาใช้ว่าทำให้มันเด็ดขาดชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าใครมีปัญหาหรือมีแนวทางอะไรที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆนะคะ พลังงานตรงนี้คือ success การมีพลังงานความสุข มีพลังงานความสุขสมหวังนะคะ การตระหนักได้กับพลังงานดีๆนะคะ ช่วงนี้ถ้าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ มนคิดว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้เปิดรับมุมมองอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับมีการเริ่มต้นที่เป็นพลังงานความสดใส เป็นการเริ่มต้นที่เป็นพลังงานในแง่มุมบวกมากยิ่งขึ้นนะคะ ใน step แล้วก็ช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ เป็นการเริ่มต้นที่รู้สึกว่ามันมีการตระหนักได้ มีความสว่างสดใสกับอะไรหลายๆอย่างนะคะ พลังงาน partnership พลังงาน commitment รูปแบบของคนรัก โอกาสทางความรักนะคะ บางคนมันว่าคุณมีคนที่เขาเข้ามาแล้วมีความรู้สึกถูกใจ โดนใจของชาวธาตุไฟด้วย อาจจะมีการ commitment เกิดขึ้น อาจจะมีการลงเอย ได้อยู่ใน status อยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันพัฒนาได้ หรือว่ามีอะไรที่ถูกอกถูกใจ อาจจะด้วยมุมมองต่างๆ ไลฟ์สไตล์ การพูดคุยนะคะ เรารู้สึกว่ามันมีอะไรที่ถูกใจตรงใจกับชาวธาตุไฟค่อนข้างเยอะ ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน ความชอบ มุมมองแนวทางอะไรต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้เนาะ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ Justice Four of Earth นะคะสี่เหรียญ หนึ่งดาบ พลังงานห้าไม้เท้าค่ะ Queen of Water นะคะ ราชินีถือถ้วย คิดว่าเป็นไปได้ว่าคนที่จะเข้ามานะคะมนว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ให้ความแฟร์หรือว่าให้ความยุติธรรมในความสัมพันธ์เนาะมีพลังงาน Justice ขึ้นมานะคะ เรื่องของความแฟร์เรื่องของการใช้เหตุและผลมนว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่ อาจจะตัดสินใจหรือเลือกทำอะไรเนี่ย ยึดหลักของความถูกต้องมากกว่าความถูกใจ มีในเรื่องของความแฟร์ความยุติธรรมนะคะ พลังงานที่เป็น5ไม้เท้ามันว่าอยู่ใน step ของความ conflict อะไรบางอย่างอยู่ในเรื่องราวของความที่เป็นการเป็นตัวตนของตัวเองนะคะฉันมองว่าคนคนนี้เข้ามาพร้อมกับอีโก้เหตุผลความมั่นใจใน way ที่เป็นตัวเอง ฉะนั้นถ้าคุณกับเขา planning ในเรื่องของการที่จะดีลการพูดคุยสื่อสาร กันในประเด็นต่างๆต่อยอดไปนะคะ ก็คิดว่า ต้องปรับจูนหรือว่าปรับลดความมั่นใจ ปรับลดอีโก้บางอย่างลงเนาะถ้าอยากจะให้ความสัมพันธ์มัน flow ไปได้มากขึ้นนะคะ พลังงานสี่เหรียญตรงนี้เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนคิดเยอะคิดมากนะคะ เหตุผลนะที่บอกใช้เหตุใช้ผลแล้วยังอยู่ใน way ของการอยากจะ control เรื่องราวความสัมพันธ์ต่างๆ ฉะนั้นมันว่าเขาจะตัดสินใจเขาจะทำอะไรคนคนนี้ ค่อนข้างคิดเยอะ คิดมากคิดมายเลยทีเดียวแบบจะอะไรยังไงมันถึงจะถูก control ไปในทิศทางที่เขาต้องการนะคะ พลังงานมีความรู้สึกของการเป็นผู้ให้ ความรู้สึกของการแสดงออกทางความรักทางความรู้สึกนะคะมนว่าถ้าเขาเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ หรือว่ากำลังเข้ามามันว่าเขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบเป็นฝ่ายให้เป็นฝ่าย take care ดูแลอะไรต่างๆ แล้วก็เป็นลักษณะของการแสดงออกทางความรักมนว่าเขาก็น่าจะรู้สึกการเข้ามาเนี่ยเข้ามาด้วยความรักด้วยความรู้สึกที่ อยากจะแสดงออกความรู้สึกที่จริงใจ ความรู้สึกที่ปรารถนาดีนะคะ มาพร้อมกับ inspiration การที่จะสื่อสารกับคุณอย่างตรงไปตรงมามากขึ้น มาพร้อมกับ passion นะคะ ในการที่แบบเราอยากจะนำพาความสัมพันธ์ไปในทิศทางไหน มีการปรับตัวปรับใจอะไรยังไงบ้าง adjustment ขึ้นมาตรงนี้เนาะ ในเวของพลังงานที่ขึ้นมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทิศทางพลังงานจะเป็นอย่างไรอีกเนาะ มนขอดูในส่วนของคำแนะนำแนวโน้มจากไพ่นะคะว่าชาวธาตุไฟคุณควรที่จะเตรียมรับมือหรือเตรียมตั้งรับอย่างไรบ้างค่ะสำหรับคนคนนี้นะ Seven of Swords นะคะไพ่ออกมาบอกนะจ๊ะ ใช้เป็นสำหรับคาวิอีทารอตนะคะ Four of Wands สี่ไม้เท้า มีอะไรจ๊ะ สี่ถ้วยค่ะ มีพลังงาน The Sun ห้าดาบ อัศวินถือดาบนะคะ ภาพรวมมนว่ามันจะมีการเริ่มต้น มันจะมีทิศทางของการที่แบบจะได้ไปต่อใดๆอย่างไรก็ตามเนาะ มนว่ามันเป็นพลังงานความสดใส มันเป็นพลังงานด้านบวกนะคะ มีพลังงานที่เป็นความชัดเจนในเรื่องราวของการจัดการกับปัญหาอุปสรรคแนวทางอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น เนาะ แง่มุมต่างๆนะคะ คือเรารู้สึกว่าถ้าคุณจะไปต่อโฟลว์ตรงเนี้ยมันมีปัญหามีอุปสรรคอะไรให้คุณได้รู้สึกจัดการแก้ไข manage อยู่แล้วแหละ แต่มันก็เห็นถึงทิศทางพลังงานที่จะนำพาการเริ่มต้นไปสู่พลังงาน positive energy ความมั่นคงหรือว่าการต่อยอดไปในทิศทางใดๆนะคะ สี่ไม้เท้ามันเหมือนการลงหลักปักฐาน แต่ไพ่ก็มาบอกให้คุณแบบค่อยๆคิดพิจารณาสิ่งต่างๆให้รอบคอบใช้เหตุและผล คิดให้ดีนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งแบบเทใจให้แบบ 100% ก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะจ๊ะ แต่โอกาสของ positive energy มันก็มีอะ ถ้าคุณจะเปิดใจเริ่มต้นก็สามารถทำได้ แต่แบบอย่าเพิ่งลงใจไปอย่างเต็มที่ขนาดนั้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ แต่มนต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นก็อยากให้ชาวธาตุไฟนะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือชาวสองที่เข้ามารับชมด้วย ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะ บ๊ายบายค่ะ